สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในส่วนของทางPG นะครับ แต่ว่าในส่วนของทางค่ายเนี่ยเขาจะมีเป็นในทางPragmaticPlay ให้เล่นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเนาะอันนี้เป็น Sweet Bonanza แบบใหม่นะครับ มีการซื้อแบบว่าซื้อ free spin นะครับผมในราคา 1,000 บาทต้องเป็น 10 บาทนะครับ แล้วก็มีซื้อแบบซูเปอร์นะครับผมมี 5,000 บาทเลย แล้วผมมีมาที่ 5,500 เนาะก็เดี๋ยวเราจะมาจัดตัวซูเปอร์กันเลยนะครับผม มา ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ใครอยากติดตามลิงก์อยู่ที่ใต้ description เลยเนาะ จัดกันแบบซูเปอร์ไปเลยนะ ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะครับผม มันจะดีกว่า Sweet Bonanza แบบปกติหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันอู้หู คือ มันจะเป็นตัวคูณแบบเบิ่มๆคือลือคือลืออย่างนี้ใช่ไหม หรือยังไง โอ้โหมีแต่คูณ25มารัวๆครับทุกคน คูณ25มาตลอดครับ คือถ้าเข้าตัวคูณนี่คือยังไงหวานเจี๊ยบแน่ๆใช่ไหม เออเฮ้ย38คูณ25มาอีก900 Sensational รอบที่2เอาละ คือการันตีตัวคูณ25มาแน่นอน นี่ไง โอ้มีคูณ20ว่ะ แต่น่าจะเป็นตัวคูณใหญ่ๆอ่ะการันตีตัวคูณใหญ่เนาะเออเนี่ยคูณ25มาอีกอะ เฮ้ยดีนะทุกคน <laughs> ดีนะผมว่า แจ่มเลยอะ อุ้ยคูณ50 38คูณ50มาอีก 1,900 ครับทุกคน สุดท้ายครับ โอ้มีแป๊กเหมือนกันเว้ย ไปเดี๋ยวไม่เป็นไร เรามีเท่าไหร่ จัด 4,000 ต่อ มาดิ ทุน 5,000 โอ้เหลือ เฟือไม้ 4,000 ก็เล่นได้ เนี่ย ขอแค่ไหลๆครับ ขอแค่ไหลก็ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเราได้นะ Sensational ไปอีกครับผม530อุ้ย โอ้โหไม่ไหล เฮ้ยไหลสักนิดนึงก็ไม่ได้ โอ้โหคูณ100ไม่ใช่จะเห็นกันง่ายๆนะครับ คือมันการันตีตัวคูณแบบตัวใหญ่มาเลยอ่ะ โอ้ผมนี่ถึงกับปาดเหงื่อเลย <laughs> เจอคูณ100เข้าไปแต่ไม่ได้ตัวใจ โอ้ยยังไม่มีตัวคูณเลยโอ้ย คูณพัน เฮ้ย โอ้โหตกกระจายเลย เฮ้ยทุกคนคูณพัน 72,000เอาเรื่อง เฮ้ยคุณพันเฮ้ย เอาดี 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 คูณ45มาอีก โอ้โห ขนลุกขนชัน โอ้ย 74,740ทุกคนจากทุนแค่ 5,000 กำไร 70,000 เฮ้ยใครสนใจอยากได้แบบนี้ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับรีบตามมาโดยกันได้เลยเนอะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ